คุณพึ่งนภาคุณผู้ชมครับแรงงานกัมพูชา 51 ชีวิต ยอมฝ่าดงทุ่งระเบิดในกัมพูชาที่ยังไม่มีการเก็บกู้นะครับเพื่อที่จะกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทย หลังจากที่พวกเขานะครับได้เดินทางกลับกัมพูชาไปเมื่อ 2 เดือนก่อนนะครับแต่เมื่อกลับไปแล้วไม่มีงานไม่มีรายได้ วันนี้จึงตัดสินใจนะครับที่จะลักลอบข้ามแดนฝ่าทุ่งระเบิดเข้ามาในประเทศไทยเพื่อกลับมาหางานทำครับ เสื้อผ้ากระเป๋าที่เปื้อนโคลนของแรงงานกัมพูชากว่า 51 ชีวิตที่ลักลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติผ่านบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะลักลอบกลับเข้ามาในประเทศไทยต้องเดินเข้าป่าข้ามคลองเพื่อมาหางานทำแต่ถูกกองกำลังบูรพากองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 4 จับกุมไว้ได้ทั้งหมดครับ การจับกุมแรงงานจำนวนมากครั้งนี้ครับสืบเนื่องจากการข่าวพบว่าจะมีการลักลอบข้ามแดนผ่านบริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้วางกำลังเฝ้าติดตามโดยใช้โดรนจับความร้อนสำรวจบริเวณชายแดนก่อนจะพบกลุ่มคนจำนวนมากครับ พันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศระบุว่าจุดที่แรงงานกัมพูชาลักลอบข้ามแดนมานั้นอยู่บริเวณหลักเขตที่ 47 ถึง 48 ครับซึ่งกัมพูชายังไม่ได้เก็บทุ่นระเบิดแต่ฝั่งประเทศไทยได้ดำเนินการเก็บกู้แล้วการลักลอบข้ามแดนผ่านทุ่นระเบิดสะท้อนให้เห็นนะครับว่าแม้จะเสี่ยงชีวิตแต่ชาวกัมพูชากลุ่มนี้กลับยอมเสี่ยงเพียงเพื่อต้องการกลับมาหางานทำในประเทศไทยครับ
47 ไป 48 นะครับพื้นที่ตรงนี้ซึ่งมีวัตถุระเบิดยังไม่ได้เก็บกู้แต่เขาก็
อืม อืม
ทำการลักลอบเข้ามาก็ไม่กลัวเรื่องของระเบิด
ทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงมาในจุดที่มันยังไม่ปลอดภัย
เออ
ก็ต้อง เช็คกับเขาดูสัมภาษณ์ดูว่าเป็นยังไงแต่คิดว่าก็น่าจะในเรื่องของ การลักลอบเข้าเมืองมาเพื่อที่จะมาหางานทำในฝั่งไทยเพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยอาจจะไม่มีงานรองรับแล้วก็
อืม
ไม่มีในเรื่องของ ไม่มีอะไรจะกินอะไรมาเนี่ยนะครับครับ
พี่โค้ดตรงนั้นดงระเบิดเยอะไหมฮะ
แต่อันนี้
เยอะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่เก็บกู้ครับ
ยังไม่เก็บกู้เลยทั้งสองประเทศ
พื้นที่ ยังไม่เก็บกู้ครับใช่
ของเราเก็บแล้ว
ของฝั่งเราอย่างเดียวของฝั่งเราอย่างฝั่งเดียวฝั่งเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ในพื้นที่ของเรามาตั้งแต่ข้ามเส้นเขตแดนมาเนี่ยยังมีวัตถุระเบิดที่ไม่ได้เก็บกู้อยู่โซนบ้านภูน้ำเกี้ยง
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าทั้ง 51 คนเดิมทำงานรับจ้างอยู่ในประเทศไทยครับแต่เมื่อรัฐบาลกัมพูชาประกาศให้เดินทางกลับจึงเดินทางกลับไปเพราะคิดว่าจะมีงานทำแต่เมื่อกลับไปแล้วปรากฏว่าไม่มีงานทำอย่างที่รัฐบาลกัมพูชาแจ้งไว้ครับ ขณะที่วันนี้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญญประเทศ ได้รังวัดออกโฉนดที่ดินให้กับนายถวิล ภูลสุขที่ได้ยื่นคำขอออกรังวัดจากหลักฐานหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3ขนะครับปรากฏว่าข้อเท็จจริงสามารถรังวัดและชี้ตำแหน่งที่ดินได้ครบทั้ง4ทิศซึ่งสามารถปักหลักเขตได้จำนวน2ด้านด้วยกันนะครับนั่นก็คือที่ด้านทิศเหนือครับแต่อีก2หลักเขตยังไม่สามารถที่จะปักหลักเขตที่ดินได้บริเวณด้านทิศใต้เนื่องจากเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ครับผลการรังวัดสามารถรังวัดที่ดินนะครับได้เนื้อที่จำนวน 21 ไร่ 67 ตารางวาและหลังจากนี้เจ้าพนักงานที่ดินจะดำเนินการตามกระบวนการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินต่อไปครับ คุณพึ่งนภาคุณผู้ชมครับขณะนี้ความเคลื่อนไหวในพื้นที่นะครับแม่ทัพภาคที่ 1 ได้เดินทางมาบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วที่ประชิดกับกัมพูชานะครับเพื่อที่จะมาให้กำลังใจกองกำลังที่อยู่แนวหน้าและก็รวมไปถึงนะครับมาตรวจสอบพื้นที่ที่ทางการของเราได้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไปแล้วแต่ฝั่งกัมพูชายังไม่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับและหนึ่งในพื้นที่ที่มาสำรวจก็คือพื้นที่ที่มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะมีการสร้างรั้วบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในอนาคตครับ
ขอบคุณคุณรัตนากรค่ะ